เดี๋ยวก็รวยเดี๋ยวก็รวย
สนับสนุนโดยสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุจังหวัดนครพนมมีบทบาทในการดูแลผู้สูงอายุยากไร้ที่ไม่มีญาติและผู้ดูแลเดิมได้รับการจัดสรรงบประมาณจากภาครัฐเพียงบางส่วนอาทิค่าอาหารตามกรอบของการดำเนินงานแต่ปัจจุบันขึ้นทะเบียนเป็นหน่วยบริการสถานชีวาภิบาลหรือหน่วยบริการมาตราสามของสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเรียบร้อยแล้วช่วยให้ปัญหาด้านงบประมาณค่าใช้จ่ายคลี่คลายลงและการดำเนินงานทำได้ครอบคลุมทั้งสี่มิติสุขภาพสังคมเศรษฐกิจและเทคโนโลยีตามเป้าหมายและความตั้งใจของการจัดตั้งศูนย์ได้เป็นอย่างดีค่ะ
ขึ้นทะเบียนตามมาตราสามเสร็จแล้วนะครับในเรื่องของการดูแลคุณภาพชีวิตคุณตาคุณยายนะครับนอกจากงบประมาณแล้วนะครับก็จะมีบุคลากรทางการแพทย์นะครับหลายๆส่วนเลยนะครับที่จะมาช่วยเหลือดูแลคุณตาคุณยายเรานะครับปัจจุบันเรามีคุณตาคุณยายอยู่กับเราหนึ่งร้อยท่านการดูแลเราต้องดูแลครอบคลุมทุกมิติครับในเรื่องของทั้งปัจจัยสี่ครับอาคารเรือนนอนต้องเหมาะสมต้องโปร่งต้องสะอาดไม่มีกลิ่นให้คุณตาคุณยายอยู่กับเราและมีความสุขที่สุดนะครับรวมทั้งมิติในเรื่องของจิตวิญญาณนะครับ
คาดหวังว่าเขาจะสามารถดูแลผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิงที่จะต้องได้รับการดูแลแบบประคับประคองเนี่ยได้มีมาตรฐานมากยิ่งขึ้นมีแผนการดูแลอาจจะมีการฟื้นฟูผู้ที่ติดเตียงเนี่ยอาจจะสามารถกลับมาช่วยตนเองได้มากขึ้นในบางรายศูนย์เองไม่สามารถสนับสนุนเรื่องของแพมเพิร์สหรือว่าอาหารที่จำเป็นอะไรเงี้ยนะครับทางงบประมาณดูแลของเราเนี่ยก็สามารถที่จะไปเติมตรงนี้ได้นะหน่วยงานที่จะจะขึ้นมาเป็นศูนย์ชีวาภิบาลนะครับง่ายๆท่านติดต่อไปที่สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติแต่ละพื้นที่มีอยู่ทั้งสิบสามเขตนะครับแล้วก็ก็มีกระบวนการการดูแลนะครับมีพยาบาลที่เป็น case manager ทำงานร่วมกันนะครับแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ที่ผ่านการอบรมเป็นผู้ดูแลเนี่ยนะครับมาดูแลเป็นประจำเรามีกติกาการขึ้นทะเบียนไว้อยู่ครับ คือคือต้องผ่านการอบรมเบื้องต้นนะฮะต้องมีเจ้าหน้าที่ผ่านการอบรมครับ
ด้านกองทุน Long Term Care หรือ แอล ที ซี ที่ได้รับการสนับสนุนจากสปสช.และบริหารจัดการโดยท้องถิ่นองค์การบริหารส่วนตำบลโนนตาลอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมพร้อมทั้งภาคีเครือข่ายเจ้าหน้าที่สาธารณสุขนำมาใช้ในการดูแลผู้ป่วยผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิงในชุมชนให้มีสุขภาวะและคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเป็นต้นแบบของการดำเนินงานที่เข้มแข็งและเป็นตัวอย่างให้แก่พื้นที่อื่นๆต่อไปค่ะ
รูปแบบการทำงานนะคะทางรพสตนะคะก็จะค้นหาผู้ป่วยก่อนโดยเรามีทีมงานทางอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสมนะคะก็จะค้นหาผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิงแล้วก็ผู้มีภาวะพึ่งพิงอาจจะไม่ใช่ผู้สูงอายุนะคะแล้วก็เขาจะส่งชื่อเข้าไปที่รพสตเราก็จะออกมาประเมินความสามารถในการใช้ชีวิตประจำวัน เอ ดี แอล ถ้าต่ำกว่า สิบเอ็ด ก็คือเข้าเกณฑ์นะคะแล้วก็บันทึกข้อมูล ผ่านระบบ Long Term Care ของสปสชเขตแปดนะคะแล้วทีนี้ก็มีการทำ care plan แล้วก็เสนอไปทางอพทเพื่อที่จะอนุมัติแต่ละเคสครบสิบเดือนคิดว่าคุณตาเริ่มไม่มีปัญหาเรื่องปัสสาวะเล็ดปัสสาวะละอะไรแบบนี้ค่ะก็ดีขึ้นความสามารถในการใช้ชีวิตก็ดีขึ้นค่ะเราก็เห็นแล้วเราก็รู้สึกภูมิใจค่ะ
แล้วพบกันใหม่ในรายการหนทางพารวย สวัสดีค่ะ